กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มาพาพี่น้องเฮ็ดอัน แพนเค้กแครอทพะนะทุกคน แต่ว่ายายวีก็จะมีไก่มีหยังใส่นำจ้าทุกคนส่วนผสมกับแครอทขูดจั่งซี้จ้าทุกคน ใส่ที่ขูดชีสจ้าทุกคน ขูด หรือปั่นก็ได้เด้อถ้าผู้ใดสิเฮ็ด ตามจ้า ส่วนผสมมีแครอทมีหัวหอมมีกระเทียมพริกไทยจ้า อันนี้ผัก มันก็เป็นอันนี้เนาะ มันมีแบบ อะไรนะไอ้ กินรสชาติของไทยจ้ะทุกคน แต่เห็นฝรั่งเพิ่นเฮ็ดบ่ใส่นะ เราจะใส่แล้วก็มีเนื้อไก่นะทุกคน เนื้อไก่จ้ะทุกคน ไข่ไก่ แป้งทอดกรอบ หรือว่าแป้งข้าวโพด แป้งอัน สาลีก็ได้แล้วแต่สิหาได้ทุกคน มีชีสจ้ะทุกคน มีชีสผงปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้อยหนึ่งจ้ะทุกคน เกลือแล้วก็ผงชูรสน้อยหนึ่งแค่นั้นจ้ะบ่ใส่หยังหลายเพราะว่า ชีสมันจะมีรสเค็มจ้ะทุกคน โอเคจ้ะเดี๋ยวยายวีจะผสมกันเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันแล้วก็จะทอดกันจ้ะ เมนูกินง่ายๆจ้ะทุกคนเฮ็ดกินง่ายๆเราก็ทำอาหารหลากหลายไปเนาะทุกคนเพราะว่า บ่ให้เบื่ออาหาร มีน้ำมันพร้อมทอดพร้อมด้วยจ้ะทุกคนจ้ะทุกคนประมาณนี้จ้ะ ยายวีบ่ให้มันเหลวค่ะพอดีเลยแป้งเทลงไปพอดีจ้ะแล้วก็ไข่สองหน่วยทุกคน ว่าบ่หลายก็หลายอีกแล้วทุกคนฟุตบอลทีม Germany กินอีกแล้ว เฮ็ดพอดีกินพะนะ จ้ะยายวีก็จะมาใส่ชีสเด้อจ้ะ เอ้ยอย่าฟ้าวใส่เถอะทุกคนคอยแป้งมันเซ็ตตัวจักหน่อยเนาะให้มันเข้าเครื่องปรุงจักหน่อยก่อนจ้ะให้มันเข้าเครื่องปรุงหน่อยหนึ่งทุกคน เข้าเครื่องปรุงแป้งเซ็ตตัวจักหน่อยเนาะ แตะทิมเบิ่งแล้ว ประมาณนี้จ้ะแล้วก็ แล้วอีกจังทอดจังสิเอาชีสเทลงไปจ้ะทุกคน จังจะเอาชีสเทลงไปจักหน่อยเนาะน้ำมันบ่ต้องใส่หลายดอกทุกคนชีสกับน้ำมันออกมาหลายหลาย ไขมัน จืดจักหน่อยจ้ะ ดอกเกลือน้อยนึงจ้ะแล้วก็อัน แค่นั้นพอจบจ้ะพี่น้องประมาณปั้นขยำใส่ชีสจ้ะ ยายวีว่าสิเฮ็ดบ่เบิดเลยกินบ่เบิดเนาะทุกคนนี่ ปั้นใส่ชีส เอาชีสลงทีหลังจ้ะพักแป้งไว้สามสิบนาทีทุกคน แล้วก็ยายวีก็ค่อยเอาลงมาทอดจ้ะปั้นปั้นปั้นให้มันได้เป็นก้อนสิเนาะ ให้ไก่มันสุกหน่อยเด้อทุกคนเด้อ เคี่ยวมาทางนี้จักหน่อยเนี่ยอย่าฟ้าวกลับเด้อทุกคนให้มันเกาะให้มัน ให้ อะไรนะให้มันเกาะก้อนเป็นก้อนกันก่อนจ้า จึงกลับอันนี้ยายวีลงที่หลังได้นี่ติดกันบ่ จ้าประมาณนี้ล่ะบ่เฮ็ดก้อนหนาได้นะทุกคนนะ เฮ็ดก้อนบางๆเดี๋ยวไก่เราสิบ่สุกแล้วก็ไฟก็กลางๆจ้าทุกคน ค่อยๆทอดไปจ้า ลุยก็จะกินผักก่อนแล้วก็จั่งสิกินอันนี้จ้า จักสิเอิ้นอิหยังแพนเค้กแครอทป่ะทุกคนเรียกไม่ถูก เฮ็ดไฟอ่อนๆไปเด้อจ้า เฮ็ดไฟอ่อนๆบ่ซั้นชีสกับอันอัน อะไรนะมันจะไม่สุกทุกคนชีสมันจะไหม้ก่อน ไฟอ่อนๆใจเย็นๆแล้วก็บ่จะฟ้าวกลับบ่อยนะทุกคนนะ ให้มันสุกเองเซตตัวเองจ้ะไก่มันสุกไวอยู่แล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวพี่ไฟอ่อนๆไปจ้ะเปิดไฟเบอร์หนึ่งหนึ่งกว่าๆจ้ะ ผู้ใดสิมีอันเพิ่นมีเตาออโตเมติกกันก็เปิดกะกะเอาทุกคนคุมไฟให้ได้ ไม่อ่อนมากไม่ไม่แรงมากทุกคนกลางๆช่วงแรกๆเนาะทุกคนเนาะเพราะนั้นเพราะว่าเนื้อนี่ไอ้ ไก่มันเซ็ตตัวแล้วก็ โอเคไปจ้ะทุกคน ต้องไฟอ่อนนะ จ้ะเฮ็ดสู่สามีกินจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้ะผู้ใดอยู่ต่างแดนเนาะ คนเรียบร้อยจ้ะ ง่ายๆทุกคนน่ากินบ่ จ้ะประมาณนี้ล่ะ ฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง ชิมกันไหม ชิมหน่อยนึงก็น้อยจะวีสิกินผักก่อนจ้ะ อืม อร่อยมากเลยทุกคนใส่กระเทียมเยอะมากเลยนะ ให้กระเทียมได้หลายพี่น้องแซ่บ นี่จ้ะอยากได้รสชาติแบบไทยๆเฮาสิล่ะ มีกินผักชีผักกระเทียม แซ่บจ้ะ ทอดหมอนสุดท้ายแล้วนี่จ้ะทุกคน เดี๋ยววีใส่มันฝรั่งไปหัวหนึ่งแล้วทุกคน หอมไข่หอมไก่มากเลยทุกคนเลยอร่อยมากทุกคนลองทำดูนะทุกคน เดี๋ยววีก็ไปดูเขามาเบื่อกับข้าวนะทุกคน แล้วก็ทำกินอันนี้เนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากตามประสาอันนี้ละจ้าทุกคน โอเคจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมรับฟังพี่น้อง สูตรง่ายๆจ้าหาได้ในต่างแดนเขานี่ล่ะเฮ็ดให้สู่ลูกสู่เต้ากินจ้าพี่น้องแซ่บจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า